สวัสดีครับ แฟนเพจชาว ECU Shop ครับ วันนี้วันที่ 27 สิงหาครับ ฤกษ์งามยามดีครับ เป็นวันที่ ECU Shop เองมีผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ได้วางจำหน่ายในวันนี้นะครับ ก็มี อย่างอันแรกเลยก็คือ CUBE MAX นะครับ มาพร้อมกับแพ็กเกจสวยงาม เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างครับ CUBE MAX ก็นี่เลย หน้าตาของ CUBE MAX นะครับ เปิดตัววันนี้วันแรก กล่องสีดำ ขนาดเล็กลงนิดนึง ด้วยเหตุผลว่า CPU ข้างในอุปกรณ์ข้างในทั้งหมด เป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มันเลยทำให้มันมีขนาดที่กระทัดรัด ขึ้นนะครับผม ความสามารถของ CUBE MAX คืออะไร ความสามารถของมันเนี่ยก็คือจูนด้านล่างเนาะจูนเพิ่มแรงดันความเร็ว จูน MAP จูน MAP เป็นเฮิร์ตได้ มีปลดล็อก boost สามารถปลดล็อกคลัตช์ได้นะครับในรถ พวก New Shape Colorado นะครับ แล้วก็อย่างในรถ Mazda Ford ตัว 2.2 และ 3.2 เนี่ย ที่ชอบมีไฟรูปเฟืองขึ้นเนี่ย เจ้าตัวนี้สามารถจัดการได้นะ ส่วนที่เหลือก็ความสามารถอื่นๆ ก็จะคล้ายๆกับ Cube ต่อยอดขึ้นมาเป็น CUBE MAX นะครับ ก็ฟังก์ชันมากมายนะครับผม มาพร้อมกับแพ็กเกจสวยงาม มาตัวที่ 2 ครับ CUBE Smart หลายคนถามว่า อ้าว มี CUBE MAX แล้ว CUBE Smart ด้วยเหรอ CUBE Smart เนี่ย หลักการทำงานหลักๆก็คือจะเหมือนกับ Cube ทั่วไปนะครับ แต่พิเศษคือ มาพร้อมกับ ชุดสายไฟที่ไม่ต้องตัดต่อใดๆเลย ก็จะมีปลั๊กที่เข้ากับ MAF หรือ Airflow หรือ MAP นะครับ ปลั๊กที่ต่อเข้ากับเซ็นเซอร์ท้ายราง แล้วก็ สายกาว ที่สำคัญคือมีสวิตช์แยกออกมานี่เลย สามารถเลือกโหมดได้ที่ด้านนอกนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวกล่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้น นั่นหมายความว่า CUBE Smart ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆเลยนะครับผม ต่อมาตัวสุดท้าย สินค้า ที่เรียกว่าค่อนข้างจำเป็นกับรถทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Modify รถ Standard สามารถใช้ได้ก็คือ Monster Gauge คราวนี้มาพร้อมกับแพ็กเกจที่สวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วดูข้างในครับ รูปร่างหน้าตาไฮโซขึ้นแน่นอน เพราะนี่เลย บางลงนิดเดียว บางนิดเดียว หน้าตาแบบนี้ สวิตช์อยู่ข้างๆเหมือนเดิม การทำงานหลักๆก็คือการทำงานคล้ายๆเดิมคือ Monster Gauge 1ตัวสามารถใช้ได้กับรถทุกรุ่น โดยที่เราเสียบเข้าไปที่ปลั๊ก OBD2 แล้วเขาก็จะสแกนหารุ่นของเขาเองนะครับ นี่คือปลั๊ก OBD2 แต่ที่พิเศษ เป็นจุดเด่นของ Monster Gauge รุ่นใหม่ก็คือสามารถที่จะมี Data Log Data Log คืออะไร มันคือ Memory ครับ 20 เหตุการณ์ เช่น วันที่ 1 เครื่องยนต์เคยมีความร้อนสูงถึง 100 องศาเซลเซียส มันก็จะเมมเอาไว้ หรือ วันที่ 5 เคยขึ้น Check Engine ฟ้องเกี่ยวกับระบบดันราง มันก็จะเมมเอาไว้ เพราะฉะนั้น มันจะมีอัปเดตล่าสุด 20 เหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นกับรถเรา เพราะฉะนั้นมันก็เสมือนกับมีจดบันทึกด้วยนะครับว่า รถเราเคยมีปัญหาผิดปกติอะไรบ้าง แล้วเวลาเราเข้าศูนย์หรือไปหาช่างเราสามารถที่จะย้อนเหตุการณ์ไปบอกช่างได้ว่ารถเราเคยมีปัญหาอะไร นอกจากมันจะเป็นตัวที่คอยลบโค้ดให้เราแล้ว มันยังเป็นตัวช่วยจำ เพื่อให้ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ถูกลืมไปนะครับ เราสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดครับ ก็เป็นสินค้า 3 ชิ้นที่จะออกในวันนี้เนาะวันที่ 27 สิงหายังไงฝากแฟนๆชาว ECU Shop ติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ